ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อีซูซุ คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ อีซูซุ คิงยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่ก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้นะครับ วันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองทาง อีซูซุ คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะครับ ก็จะมีรถมีปล่อยรถหนึ่งคัน แล้วก็ไปส่งถึงบ้าน จะเป็นลูกของลูกค้าของพี่เน็กนั่นเองนะฮะ แต่ว่าวันนี้นะครับ ก็ถือว่าชุ่มฉ่ำมากๆ เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูนะ <laughs> ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ สภาพรถก่อนถึงบ้าน ก็จะเต็มไปด้วยความร่มเย็นนะ จะไปส่ง เอฟ ซี ที่อำเภอขอน จังหวัดขอนแก่น แต่ว่าเป็นอำเภอไหนพี่ต่ายยังไม่รู้นะครับ ก็พี่เน็กจะปล่อยรุ่นไหน เดี๋ยวพี่ต่ายจะไปถ่ายให้ดูกันก่อนเนาะ แล้วก็บรรยากาศในการไปส่งที่บ้านลูกค้าเดี๋ยวพี่ต่ายจะถ่ายให้ดู ไป ไปดูกัน เชิญครับ ครับ แล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับ ที่ทีมงาน อีซูซุ คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง จะเอาไปส่งกับคุณลูกค้าที่จังหวัดขอนแก่น แต่ว่าเป็นอำเภอไหนเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับ พี่ต่ายยังไม่ได้ถามเลย โดยคันนี้จะเป็นของพี่เน็กนั่นเอง รุ่นรถที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับ อันนี้จะเป็นรู้สึกว่าจะเป็น เอฟ ซี ที่ติดตามพี่ต่ายทางเพจด้วย ก็ถือว่าเป็น เอฟ ซี เลยแล้วกัน ดีไม่ดี ตามทั้งช่องด้วย <laughs> แต่ไม่รู้ไม่ได้ถามลูกค้าว่าตามทั้งช่องไหม แต่เวลาที่พี่ต่ายลงอะไรทางเพจลูกค้าจะมาคอมเมนต์ตลอดเลยอ่ะ รุ่นรถที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับ ก็ต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดี แล้วก็มีความคุ้มค่าในเรื่องของราคา แล้วก็เรื่องหน้าตาความสวยงามหรูหรา ฟังก์ชันต่างๆ หรือแม้แต่นะครับ ระบบความปลอดภัยอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเจ้าตัวที่เราเห็นนะครับ จะเป็นเจ้าตัว Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ นั่นเอง เจ้าตัวเกรด แอล ดี เอ คันนี้นะครับ ราคาเงินสดของเขาเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่น บาท มีให้เลือกทั้งหมดอยู่ ห้า สีด้วยกันนะครับ สีดำ สีบรอนซ์เงิน สีเทา สีส้ม แล้วก็สีขาว แต่ว่านะครับ ราคาของเจ้าตัวสีขาวจะปรับลงถูกกว่าเพื่อนบ้างเล็กน้อยอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นสามพัน บาทนั่นเองอ่าทีนี้เรามาดูนะครับ คนที่ชอบสีดำนะครับ ก็ต้องบอกว่าดำตัวนี้มันเป็นดำที่ เงามากๆเลยทีเดียว อันนี้เราสังเกตดูนะ อันนี้มีการล้างเช็ดแว็กเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีการทำความสะอาดอีกหนึ่งรอบก่อนส่งมอบนั่นเอง คนที่ชอบสีดำลักษณะของเขาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะนิ่งเงียบนะครับมีภาวะความเป็นผู้นำสูงเฮ้ยฉันไม่ค่อยพูดอะไรกระโตกกระตากนะแต่ว่าฉันมีการคิดการตัดสินใจแล้วก็มีการทำอะไรให้คนอื่นแปลกใจอยู่เสมอเพราะว่าด้วยภาวะความเป็นผู้นำที่สูงของเขานั่นเองพูดง่ายๆคือพูดน้อยต่อยหนักเออนะครับแต่ไม่ต้องต่อยกันนะไม่เอาครับราคา เจ็ดแสนสามหมื่น บาทนะครับพี่ต่ายมันต้องดาวสักเท่าไหร่เอาจริงๆนะครับโปรโมชั่นมีให้เลือกหลากหลายไม่ว่าจะเป็นกลุ่มข้าราชการพี่น้องเกษตรกรหรือพนักงานบริษัททั่วไป รับรับจ้างทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถออกได้ใช้เงินเริ่มต้นนะครับ เจ้าเกรด L คันนี้อยู่ประมาณสัก สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนั่นเองแล้วก็จะผ่อนประมาณสัก หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทอันนี้พี่ต่ายแจ้งราคาโดยคร่าวๆนะครับยังไม่ได้หักพวกเฮ้ยโปรโมชั่นมันมีโปรโมชั่นส่วนลดดอกเบี้ยอะไรเพิ่มเข้ามาไหมซึ่งมันมีนะครับให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าเออนะอ้าวทำไมถึงบอกว่า เจ็ดแสนสามหมื่น บาทมันคุ้มอ่ะทีนี้เดี๋ยวพี่ต่ายไล่ดูเลยนะครับกระจังหน้าของเจ้าตัวเกรด แอล ดี เอ คันนี้นะครับมันหรูหรามากๆเขาจะมาพร้อมกับเจ้าตัวกระจังหน้าสองชั้นแบบโครเมียมนะครับถ้าเราเห็นโครเมียมเราจะรู้สึกเลยแบบว่าโอ้ทำไมมันหรูจังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สีโครเมียมกับสีดำนี่เขาตัดกันดีจริงๆนะเนี่ยโอ้โหมันดูหรูมากแล้วมาดูไฟหน้ากันนะครับพอเห็นไฟหน้าโอ้โหทำไมมันดูดุเข้มอย่างนี้ประกอบกับเป็นสีดำโอ้โหมันมันดูทะมัดทะแมงจังวะอะไรอย่างเงี้ยเออบางคนก็คิด เจ้าเกรด แอล ดี เอ คันนี้นะครับเขาจะมาพร้อมกับไฟหน้าแบบ Isuzu Vision by แอล อี ดี นั่นเองโดยในหนึ่งโคมไฟหน้าของเขาจะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูนะครับที่เป็นกลมๆนูนๆด้านในตัวนี้จะเป็นเจ้าเลนส์โปรเจคเตอร์นะครับหน้าที่ของเขาเนี่ย มันจะทำให้เจ้าหลอด แอล อี ดี ที่อยู่ภายในเวลาที่เขาปล่อยแสงสว่างออกมาเฮ้ยแกอย่าปล่อยสเปซสปานะแกปล่อยให้เนี่ยเดี๋ยวฉันทำให้แกเป็นเส้นตรงเนี่ยเพราะว่าแสงสว่างแกมันเยอะมันจะได้ไม่ต้องไปกวนสายตาเพื่อนร่วมทางเพราะฉะนั้นข้อดีของการใช้หลอด แอล อี ดี คือแสงสว่างเยอะแล้วข้อดีของการใช้เลนส์โปรเจคเตอร์ก็คือมันส่องเป็นเส้นตรงแล้วก็ส่องไปได้ไกลนั่นเองตัวนี้จะเป็นเจ้าตัวไฟ daylight นะครับไฟ daylight ก็คือโอ้ยข้อดีเนี่ยถ้าเราสังเกตนะครับที่พี่ต่ายชี้ไปฝั่งนู้นเฮ้ยทำไมมันความสว่างมันสลัวสลัวจังวะฝนตกเราสังเกตไม่เห็นรถคันหน้าเลยแต่ว่าพอมันมีเจ้าไฟ daylight คันนี้นะครับนี่ มันทำให้รถที่วิ่งสวนกับเราไปมาเขาสังเกตเห็นเราได้แต่ไกลเพราะฉะนั้นเขาสามารถกะระยะได้นะครับว่าจะเร่งแซงหรือไม่เร่งแซงนี่เออเอาเฉพาะไฟหน้าก็กินเวลาไปหลายนาทีแล้วครับไฟเลี้ยวเนี่ยจะถูกแยกออกมาไว้ต่างหากนะครับจะอยู่คู่กับเจ้าตัวไฟตัดหมอกนะอ่าล้างมือกระดาษทิชชู่ติดอ่า จะอยู่คู่กับเจ้าตัวไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวอยู่ด้านบนนะครับเจ้าตัวไฟตัดหมอกจะอยู่ด้านล่างนะครับนี่แล้วก็ไฟตัดหมอกของเจ้าตัวเกรด แอล ดี เอ นะเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยคือหลอดมันจะเป็นหลอดไฮโดรเจนเวลาเปิดใช้งานนะครับแสงมันจะเป็นสีเหลืองแต่ว่าความสว่างมันเยอะมากๆนะครับเราไม่ต้องไปเปิดเล่นสุ่มสี่สุ่มห้านะทางรถที่สวนไปมาเขาอาจจะด่าพ่อล้อแม้เอาเนาะ <laughs> ครับทีนี้เรามาดูด้านข้างกันบ้างเจ้าตัว แอล ดี เอ กันนี้นะครับด้านข้างของเขาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยมันมาพร้อมกับเจ้าตัวแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับสีบรอนซ์เงินก็ต้องบอกว่าให้อารมณ์ที่สปอร์ตมากๆเลยบันไดข้างนะครับออกแบบให้เข้ากับเจ้าตัวเกรด แอล ดี เอ คันนี้โดยเฉพาะและก็สามารถใช้งานได้จริงๆอ่า มือจับประตูนะครับก็จะเป็นสีโครเมียมอันนี้มีการติดจานรองมือเปิดให้เราไปดูยางดูสเปคยางใกล้ๆกันนะครับ โดยแม็กเนี่ยก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะเป็นแม็กแท้ของ อีซูซุ เลยนอกจากให้อารมณ์ที่สปอร์ตมากๆแล้วยังมีความแข็งแรงทนทานเรียกได้ว่าใช้งานได้ยาวๆเดิมใช้งานได้ยาวๆเลยของเดินติดรถนะครับของเดิมติดรถเออนะครับยางที่ใช้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัวยางบริสโตนั่นเองก็ต้องบอกว่าโอ้โหเป็นยางที่มีชื่อเสียงมากๆนะครับยางจะเป็นยาง เอช ที เบอร์ยางก็จะเป็น สองห้าห้า สองห้าห้าหกห้า สิบเจ็ดอ่าเดี๋ยวให้ดูเนี่ยอันนี้สองห้าห้าหกห้าสิบเจ็ดนะตรงนี้ เผื่อมีใครอยากดูนะครับแล้วก็ การสะเทือนด้านหน้านะครับก็จะเป็นอิสระปีกนกสองชั้นพร้อมคอยสปริงมีโช้คอัพแก๊สด้วยสัญลักษณ์ของเจ้าตัว Highlander เป็นสีโครเมียมก็ต้องบอกว่าหรูหรามากๆกระจกมองข้างนะครับนอกจากด้านบนก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถซึ่งสวยมากๆนะครับด้านข้างก็จะมีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นี่อันนี้นอกจากหรูหรายังเป็นอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยอีกนะ ที่ปัดน้ำฝนนะครับสามารถยกขึ้นได้เลยไม่มีอะไรเรื่องมากสำหรับรถคันนี้ ก็ขอให้คุณลูกค้านะครับรวยๆเฮงๆแล้วกันนะครับไม่ละกันล่ะรวยๆเฮงๆเลยแหละเออนะครับออกอีซูซุนะครับมีแต่รวยมีแต่รวยแล้วก็ออกที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองโดยเฉพาะกับพี่ต่ายรวยไปอีกอันนี้เดี๋ยวคราบน้ำมีการเช็ดนะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย อันนี้มีการนะครับ ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งเรียบร้อยนะการส่งกันศาสตร์ฟิล์มด้านหน้าหกสิบด้านข้างแปดสิบนะครับแล้วก็ทีนี้เดี๋ยวพี่ต่ายพาดูด้านหลังนิดนึงอันนี้ภายในอาจจะยังไม่ได้พาดูนะเพราะว่า ไม่รู้อีพีเน็กมันเอากุญแจไว้ไหน แม็กใช้ขนาดเดียวกันนะครับแต่ว่าที่แตกต่างคือช่วงล่างช่วงล่างของเขาเนี่ยก็จะเป็นแหนบนะครับแหนบเนื้อเผาแหนบสามแผ่นนั่นเองนะครับมีโช้คอัพแก๊สให้ด้วยยางอะไหล่ก็จะเป็นสิบเจ็ดเหมือนกันก่อนออกรถเช็คดูให้หมดนะพวกยางกระหลงยางอะไรอยู่ครบไหมเออบางคนออกจากศูนย์ไปโอ้ยแวะกินข้าวอ่ะสักพักโทรมาหาเซลล์ทำไมไม่เห็นมียางอะไรแถมให้เลย <laughs> พวกเอาไปกินแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นก่อนออกรถเช็คดูก่อนเออนะครับแล้วทีนี้เรามาดูด้านท้ายของเจ้าตัวเกรด แอล ดี เอ คันนี้กันบ้างก็ต้องบอกว่าโอ้โหด้านท้ายมันดูมีมิติมากๆนะครับเขามาพร้อมกับเจ้าตัวกันชนท้ายแบบ built-in นั่นเองออกแบบให้เข้ากับรถรุ่นนี้โดยเฉพาะสวยงามแล้วก็หรูหรามากๆดูแพงดูแพงเออ ไฟท้ายที่ถูกนำมาใช้นะครับก็จะเป็นไฟท้ายลักษณะเหมือนกับวงแหวนสองชั้นเนาะโดยหลอดที่เป็นไฟท้ายแล้วก็ไฟเบรกของเขาจะเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับแล้วก็ไฟถอยเนาะก็จะเป็นตัวนี้ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ด้านบนนะครับเป็นหลอดไฮโดรเจนนี่ที่สำคัญอีกหนึ่งความปลอดภัยที่ให้มานะครับนอกจากถุงลมนิรภัยคู่หน้าแล้วก็เบรก เอ บี เอส พี่ต่ายชอบตรงนี้เขามีเจ้าตัวกล้องมองหลังที่นะครับซ่อนอยู่ตรงที่เปิดท้ายนั่นเองแล้วก็สามารถเปิดได้ง่ายมากๆมี เอฟ ซี ถามว่าพี่ต่ายกระบะไลเนอร์ลูกค้าต้องติดตั้งเพิ่มไหมอันนี้มีแถมให้นะครับไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้เรียบร้อยอีกหนึ่งอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยนั่นเอง อันนี้พี่ต่ายปิดมือเดียวเลยนะ นะครับแล้วทีนี้อ่าเขาเรียกว่ายังไง ก่อนที่พี่ต่ายจะไปทำความสะอาดเช็ดรถที่โชว์นะครับอ่าก็เดี๋ยวพูดถึงเรื่องเครื่องยนต์เจ้าตัว แอล ดี เอ คันนี้จะเป็นเบาะผ้านะพี่ต่ายเคยถ่ายให้ดูแล้วแล้วก็เครื่องยนต์เขาไม่มีเครื่องยนต์อื่นนอกจากนะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า Gen สอง บล็อกใหม่ล่าสุดสมรรถนะความแรงไม่ต้องห่วงหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าแรงบิดนะครับสามร้อยห้าสิบนิวตันเมตรโอ้โหถือว่าทั้งเขาเรียกว่าทั้งมีพลังทั้งแรงเออพูดง่ายๆเออนะครับเรื่องบรรทุกหน่งบรรทุกหนักไม่ต้องกลัวเลยแล้วก็เกียร์นะครับในเกรด แอล ดี เอ เกียร์ยังไม่มีเกียร์ออโต้มาให้เลือกนะจ๊ะเออมีแต่เกียร์ธรรมดาเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้อารมณ์สปอร์ตนะครับขับแบบเร้าใจปืดปาดปืดปาด ไม่ผิดหวังแน่นอนราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนสามหมื่น บาทนะครับเป็นราคาที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้อ่าอ่ะโอเคก็เดี๋ยวพี่ต่ายไปทำความสะอาดรถก่อนละกันฝนตกก็ใช้ผ้าชามัวเช็ดๆไปตกก็ไม่เป็นไรขอให้เช็ดความสกปรกมันจะไม่ได้สะสมนั่นเองเนาะเดี๋ยวพอถึงเวรคนอื่นเขาจะไม่ด่าเอาเนี่ยไอหัวล้านเวียนมันมันไม่เช็ดนี่หว่าเมื่อวานฝนตกเนี่ยแล้วฝุ่นมันก็มารวมอยู่กับฉันเนี่ย <laughs> พวกกระด่าเอาอีกอ่ะโอเคก็ขอให้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยรวยเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ